สวัสดีค่ะ Read Around อ่านแล้วเอามาเล่าต่อ กลับมาใน EP 11 นะคะ กับหนังสือที่ชื่อว่า The Science of Living วิทยาศาสตร์ของการใช้ชีวิตนะคะ หนังสือโปรยเอาไว้ว่าท่องไปในโลกอันน่าพิศวงของชีวิต ผ่านกิจวัตรทั้งดีและไม่ดีที่คุณทำอยู่ทุกวันนะคะ เป็นผลงานการเขียนของดร.สจ๊วต ฟาริมอนนะคะ แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะ ที่ทำให้เราได้อ่านกันอยู่ทุกวันก็คือคุณพรเลิศ อิดนะคะ แล้วก็พิมพ์จากหนังสำนักพิมพ์ We Learn นะคะ ก็เล่มรูปเล่มสวยงามเลย ถ้าใครเห็นหน้าปกนะคะของ EP นี้ก็จะได้เห็นหนังสือด้วย แล้วถ้าใครอยากติดตามนะคะ เราก็มี EP ก่อนหน้านี้ให้ฟังแล้วจนถึง EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 10 เลยทีเดียว ซึ่งเรากำลังบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตกิจวัตรประจำวันที่มาจากหนังสือเล่มนี้กันนะคะ เป็นเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์กำลังอธิบายว่าเหตุใดนะคะ เราถึงรู้สึกง่วงแม้กระทั่งรู้นอนเยอะแล้วนะคะ ทำไมถึงรู้สึกว่าการตื่นนอนเป็นเรื่องยากนะคะ ทำยังไงเราจะตื่นได้ง่ายขึ้นนะคะ การที่เราแปรงฟันเนี่ยควรแปรงหรือก่อนหรือหลังอาหารเช้านะคะ ก็มีเรื่องที่แบบใกล้ๆตัวทั้งนั้นเลยนะคะ เรื่องของอาบน้ำหรือแช่น้ำเวลาไหนได้ดีที่สุด การเรื่องของกลิ่นปากในตอนเช้านะคะ ถ้าอยากฟังก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้นะคะ ตั้งแต่ EP 1 ถึง EP ที่ 10 เลย EP ที่ 10 เนี่ยมาถึงเรื่องของการเดินทาง แล้วก็มาถึงเรื่องของการใช้ชีวิตในสังคมเมืองกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ EP 11 ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของชีวิตในเมืองเช่นเดียวกันนะคะ หลายคนบอกว่าโดยเฉพาะคนที่อาจจะเคยอยู่ในพื้นที่อื่นๆ หรือว่าตามต่างจังหวัดมาก่อนเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเวลาในเมืองเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากกว่าเวลาในชนบทนะคะ หรือว่าเรื่องของการขับรถ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมคนเงียบๆ คนแบบที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยว่าอะไรใคร ทำไมแบบตอนขับรถแล้วกลายเป็นคนหัวร้อนไปได้ มาที่เรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าเมื่ออยู่ท่ามกลางการจราจรที่ติดขัด และก็กองทัพคนที่กำลังเดินทางไปทำงาน คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตในเมืองเนี่ยกำลังดำเนินไปอย่างรวดเร็วมาก คุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ แถมมันยังเร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1970 ค่ะ มีนักวิจัยผู้เฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็ได้บันทึกความเร็วของคนเดินถนนในเมืองต่างๆ ทั่วโลกไว้อย่างละเอียด สิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยมันได้ไปยืนยันข้อสงสัยของพวกเขานะคะ เขาก็สงสัยเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่และร่ำรวยของเมืองหลวงนะ ว่ายิ่งใหญ่และยิ่งร่ำรวยเท่าไหร่ ผู้คนก็จะยิ่งเดินกันเร็วมากยิ่งขึ้นในเมืองนะคะ แล้วทำไมคนเมืองถึงเร่งรีบนักล่ะนะคะ ทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ เมืองที่ใหญ่และร่ำรวยกว่ามีอัตราการจ่ายค่าตอบแทนที่สูงกว่า ซึ่งย่อมทำให้เกิดการแข่งขันในหมู่คนทำงาน และกระตุ้นแรงจูงใจที่จะเข้างานเร็ว คติประจำใจอย่างเวลาเป็นเงินเป็นทองทำให้การไม่รักษาเวลามีราคาที่ต้องจ่ายสูงมาก มีเหตุผลที่น่าทึ่งและเรียบง่ายเนี่ยปรากฏขึ้นนะคะว่าเมื่อนักวิจัยสำรวจผู้อาศัยอยู่ในเมือง ดูเหมือนว่าผู้คนเดินเร็วกว่าเป็นเพราะว่าใจกลางเมืองที่ใหญ่และร่ำรวยที่สุดมีคนหนุ่มสาวอาศัยอยู่มากกว่าค่ะ รวมถึงราคาของที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นอาคารสูงและอพาร์ตเมนต์ก็ไม่น่าดึงดูดนักสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการ กลุ่มคนหนุ่มสาวไฟแรงนะคะ ก็เลยก้าวเดินและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ก็เลยทำให้คนกลุ่มอื่นๆเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาดำเนินไปอย่างเชื่องช้านี่เองนะคะ ก็ด้วยเหตุนี้นี่เองเนาะงานวิจัยก็สามารถที่จะตอบได้นะคะ ดังนั้นคนเมืองเนี่ยเขาก็เลยกลายเป็นคนที่ชินกับความเร่งรีบนะคะ ยิ่งเมืองใหญ่เท่าไหร่เนี่ยคนก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะเดินเร็วมากขึ้น โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนเมืองในสิงคโปร์เดินเร็วกว่าคนเมืองออตตาวานะคะซึ่งในออตตาวาเนี่ยเป็นเมืองที่มีประชากรแค่1ใน4ของสิงคโปร์เท่านั้นเอง คนสิงคโปร์ในเมืองเดินเร็วกว่าคนที่เมืองออตตาวาถึง 30% เลยทีเดียวค่ะ ออตตาวาเนี่ยมีประชากร 1.3 ล้านคนนะ ความเร็วในการเดินโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่สิงคโปร์มีประชากร 5.6 ล้านคนนะคะ มีคน ที่เดินแล้วก็เดินเร็วมาก เดินได้ถึง 9.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ เรื่องเดินไปแล้วมาเรื่องขับรถกันดีกว่านะคะ เรื่องขับรถที่ว่าเนี่ยมีอยู่2เรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือทำไมทุกคนถึงขับรถแย่กว่าฉัน หลายคนคงเคยคิดแบบนี้นะคะ กับเรื่องที่ว่าทำไมฉันถึงหัวร้อนตอนขับรถทั้งๆที่ปกตินี่ฉันเป็นคนใจเย็นจะตายนะคะ ที่แน่ๆนะคะ อยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้บอกนะคะว่าคุณไม่ได้ขับรถดีอย่างที่คิดนะคะ เมื่อถูกขอให้ประเมินตัวเอง ผู้ขับขี่ส่วนใหญ่มักมองว่าพวกเขามีทักษะการขับขี่สูงเกินค่าเฉลี่ย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในทางคณิตศาสตร์ค่ะ มาลองดูกันว่าวิทยาศาสตร์จะอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะคะ บอกว่าคนเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะคิดว่ามีคนขับรถแย่ๆและอันตรายอยู่มากมายบนท้องถนน ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเพราะมนุษย์ได้ถูกสาปให้ประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินจริง และนี่คือภาวะอันแปลกประหลาดของสมองที่เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Dunning-Kruger นะคะ ซึ่งมันเป็นภาวะที่บดบังมุมมองทุกด้านในชีวิต แม้มันอาจจะเคยเป็นประโยชน์ ตอนที่ผลักดันให้บรรพบุรุษของเรากล้าออกไปเผชิญโลกแทนที่จะหดหัวอยู่ในถ้ำนะคะ ก็ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยวิวัฒนาการของมนุษย์เลย มีการทดสอบมากมายเลยค่ะ คนส่วนใหญ่มักคิดว่าตัวเองทำได้ดีกว่าความเป็นจริง ยิ่งความสามารถของเรายิ่งแย่เท่าไหร่เราก็ยิ่งมองข้ามข้อเท็จจริงนี้ไปมากเท่านั้น ในทางกลับกันเนี่ยงานวิจัยก็ได้บอกนะคะว่ามีเพียงผู้เชี่ยวชาญอันดับต้นๆเท่านั้นที่มักจะประเมินตัวเองอย่างเข้มงวดนะคะ และที่สำคัญบนโลกใบนี้ไม่มีใครต้านทานปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Dunning-Kruger ได้ และวิธีเดียวที่จะทำให้รู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของตนเองก็คือการประเมินโดยอิสระ ลองลงเรียนหลักสูตรขับรถขั้นสูง แล้วดูว่าผู้ขับขี่คนอื่นไร้ความสามารถอย่างที่คุณคิดจริงหรือเปล่า อย่าไปประเมินบนท้องถนนเนาะ ไปลงเรียนกันจริงๆจังๆเพื่อจะประเมินเลยดีกว่านะคะ ดังนั้นทุกคนไม่ได้ขับรถแย่กว่าเรานะคะ ต้องพยายามเตือนตัวเองว่ามีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Dunning-Kruger หรือว่าภาวะที่บดบังมุมมองทุกด้านในชีวิตอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า จากการวิจัยเนาะจากการเก็บรวบรวมข้อมูลกลุ่มที่ขับขี่ปลอดภัยที่สุดนะคะหนึ่งในสิ่งที่ใช้คาดการณ์การขับขี่ปลอดภัยได้อย่างน่าเชื่อถือที่สุดไม่ใช่การประเมินตัวเองด้านการขับขี่ค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องของอายุโดยกลุ่มที่ขับขี่นะคะแย่ที่สุดก็คือกลุ่มคนที่อายุน้อยที่สุดและกลุ่มคนอายุมากที่สุดนั่นเองนะคะมาดูกันนะคะว่าอายุของผู้ขับขี่เนี่ยระหว่างศูนย์ก็คงขับไม่ได้เนอะตั้งแต่แบบเริ่มขับรถได้ถึงประมาณ20ปีนิดๆเนี่ยผู้ขับขี่ที่อายุต่ำกว่า20ปีเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุรถชนมากกว่าคนกลุ่มอื่นๆถึง4เท่านะคะเช่นเดียวกับผู้ที่ขับขี่ที่อายุตั้งแต่80ปีขึ้นไปเนี่ยมีส่วนทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนถึงแก่ชีวิตมากที่สุดนะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าเป็นผู้หญิงวัยกลางคนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ขับขี่ปลอดภัยที่สุดและคนวัย 35-75 ปีเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเป็นกลุ่มที่ขับขี่ปลอดภัยนะคะนี่ก็เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลมานะคะเพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์นะคะดังนั้นเด็กๆก็ไม่ควรถูกปล่อยนะที่อายุต่ำกว่า20ปีไม่ควรถูกปล่อยให้ขับขี่โดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุก็เช่นเดียวกันก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยนะคะให้แบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องขับขี่ไปในระยะทางที่ไกลมากๆนะคะโอเคต่อจากเรื่องของทำไมเราชอบคิดว่าคนอื่นขับรถแย่กว่าเรานะคะแล้วก็มาต่อที่เรื่องของทำไมฉันถึงหัวร้อนตอนขับรถทั้งที่ปกติเนี่ยเป็นคนใจเย็นนะคะธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของการขับรถก็คือการเข้าไปอยู่ในเปลือกโลหะที่กั้นเราจากคนอื่นนั่นทำให้ทัศนคติของเราเปลี่ยนไป และมีแนวโน้มด่วนตัดสินอย่างไม่ยุติธรรมหรือทำสิ่งที่รุนแรงมากกว่านั้นน่าสนใจมากทีเดียวนะคะตอนเช้าขณะที่ขับรถไปทำงานถ้ามีแท็กซี่คันหนึ่งขับปาดหน้าหรือมีมือใหม่จอดแช่ตรงสี่แยกไฟแดงมีแนวโน้มสูงมากที่คุณกับผู้ขับขี่ส่วนใหญ่เลยจะบีบแตรหรือว่าชูกำปั้นด้วยความโมโหหรือไม่ก็หลุดตะโกนคำหยาบออกมาเป็นชุดทั้งที่ปกติอาจจะไม่ได้พูดคำหยาบนะคะอะไรที่ทำให้คุณโกรธจนไม่เป็นตัวเองขนาดนั้นคำตอบก็คือเมื่อมันมีกำแพงรถเป็นตัวกั้นค่ะคุณจะไม่เห็นภาษากายหรือได้ยินเสียงพึมพำขอโทษของคนอื่นจึงมีแนวโน้มที่จะตัดสินพวกเขาอย่างไม่ยุติธรรมเนาะเราไม่ได้แบบมีการแบบสื่อสารสองทางนะคะเราก็จะคิดในใจว่าเฮ้ยคนพวกนี้ทำไมขับรถแย่จริงนะคะกระบวนการคิดที่บิดเบี้ยวอันนี้นะคะเรียกว่าข้อผิดพลาดในการอ้างเหตุผลซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้คุณแก้ต่างให้กับความผิดพลาดของตัวเองโดยอ้างว่าเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมแต่ตัดสินการกระทำของคนอื่นรุนแรงกว่านั้นมากเช่นตัดสินว่าใครสักคนขับรถไม่ดีและไม่คำนึงถึงสวัสดิภาพของคนอื่นแทนที่จะคิดว่าคนคนนั้นอาจจะเสียสมาธิเพราะที่เบาะหลังมีเด็กน้อยกำลังแผดเสียงร้องอยู่และยิ่งไปกว่านั้นค่ะในรถที่กันเสียงและช่วยปิดบังตัวตนย่อมมีสิ่งที่ช่วยยับยั้งความโกรธของคุณน้อยลงนั่นเองคุณจึงทำพฤติกรรมแบบที่ไม่น่าจะทำแน่ๆหากต้องเผชิญหน้ากับคนคนเดียวที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจบนท้องถนนก็จะไม่ทำนะคะเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเราพูดอะไรออกไปนอกจากการตอบสนองทางจิตวิทยาเหล่านี้แล้วนะคะเรื่องจิตวิทยาแล้วก็ยังมีเรื่องของการตอบสนองทางชีววิทยาด้วยค่ะอะไรก็ตามที่เข้ามาขัดขวางขณะที่คุณกำลังรีบย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะกระตุ้นการตอบสนองแบบสู้หรือหนีโดยอัตโนมัติอะดรีนาลีนตัวเดิมเนี่ยก็จะหลั่งเข้าสู่กระแสเลือดส่งผลให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นความดันโลหิตสูงขึ้นและกล้ามเนื้อหดเกร็งทำให้เกิดการจดจ่อความคิดและก็มีจุดสนใจที่แคบลงโดยปกติแล้วสมองส่วนหน้าของคุณจะส่งสัญญาณอันทรงพลังที่ทำให้คุณสงบลงเพื่อยับยั้งพฤติกรรมหุนหันพลันแล่นแต่ในยามที่เลือดเต็มไปด้วยฮอร์โมนกระตุ้นการตอบสนองแบบสู้หรือหนีสัญญาณดังกล่าวเนี่ยมันก็จะอ่อนกำลังลงวงจรของสมองกลีบหน้าซึ่งทำให้คุณมีบุคลิกสุขุมใจเย็นและเป็นมิตรก็จะถูกระงับส่งผลให้คุณมองไม่เห็นอะไรนอกจากภัยคุกคามตรงหน้าถึงแม้มันจะเป็นการตอบสนองทางชีววิทยาที่มีประโยชน์และเคยปกป้องมนุษย์จากนักล่าแต่นี่ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองที่เกินกว่าเหตุสำหรับการขับรถฝ่าการจราจรที่ติดขัดหากการขับรถปลุกนิสัยด้านมืดของคุณนะคะ จงเชื่อมั่นนะคะว่าคุณจะกลับมาควบคุมตัวเองได้เสมอเพราะเมื่อเป็นเรื่องของอารมณ์คุณคือคนขับเนาะไม่ใช่ผู้โดยสารนะคะคุณก็สามารถที่จะควบคุมมันได้นะคะดังนั้นนะคะเราลองมาดูซิว่าในเวลาช่วงที่ขับรถเวลาที่แบบเหมือนอารมณ์น่าจะอยู่เหนือเหตุผลทุกอย่างเรามีข้ออ้างอะไรบ้างนะคะโดยผู้ที่เคยขับขี่แล้วก็เคยบันดาลโทสะบนท้องถนนเนี่ยมีการอ้างเหตุผลมากมายเลยมีตัวเลขที่น่าสนใจแสดงเบื้องต้นถึงสัดส่วนของเหตุผลที่ได้จากการสำรวจนะคะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถึงข้ออ้างข้ออ้างและก็ข้ออ้างในการขับขี่นะคะ 49% ยอมรับว่าเสียสมาธิเพราะผู้ขับขี่คนอื่น 16% นะคะยอมรับนะคะว่าเสียสมาธิเนอะหรือว่าแบบเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงตอนขับรถในเมือง 20% เนี่ยนะคะก็บอกว่าถ้าแบบเจอจุดก่อสร้างนะคะก็อาจจะเกิดแบบอาการแบบบันดาลโทสะขึ้นมาได้ 24% จะเกิดเมื่อเจอจราจรติดขัด 16% เขาจะหงุดหงิดมากแล้วก็บันดาลโทสะบนท้องถนนก็คือเมื่อเจอกับวันแย่ๆมานะคะ 36% เป็นผู้ขับขี่ที่ใจร้อนอยู่แล้วอ๋อ 39% นะคะเป็นผู้ขับขี่ที่ใจร้อนอยู่แล้วแล้วก็ 39% ที่ยอมรับเนอะว่าแบบบันดาลโทสะก็คือเขากำลังจะไปสายนี้เองนะคะแล้วก็ที่สำคัญ 80% ของผู้ขับขี่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเกิดความหงุดหงิดขณะขับรถนะคะโอ้ต้องเข้าใจเนาะมันมีเหตุผลอธิบายได้ทั้งในแง่จิตวิทยาและในแง่ของชีววิทยาเลยนะคะแต่เราจะทำยังไงล่ะที่จะทำให้ปีศาจร้ายตอนขับรถในตัวเนี่ยสงบลงได้ The Science of Living แนะนำเอาไว้นะคะข้อแรกก็คือเผื่อเวลาไว้เยอะๆค่ะสำหรับการเดินทางที่อาจล่าช้าคุณมีแนวโน้มจะควบคุมสติไม่ได้เมื่อสิ่งต่างๆเนี่ยไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้อย่างที่บอกเนาะ 39% เนี่ยสามารถเกิดบันดาลโทสะได้เมื่อกำลังจะไปสาย 2 อันนี้ไม่ยากเลยเปิดเพลงที่ฟังแล้วผ่อนคลายนะคะเพื่อลดผลกระทบจากการตอบสนองแบบสู้หรือหนีเนาะอะดรีนาลีนมันจะได้ไม่แบบพลุ่งพล่านมากนะคะแต่ที่สำคัญคุณต้องเปิดเพลงที่ฟังแล้วผ่อนคลายนะไม่ใช่เพลงเร็วและไม่เปิดเสียงดังไม่เช่นนั้นจะยิ่งไปกระตุ้นความรู้สึกโมโหได้เพลงร็อกเพลงแรปอะไรอย่างนี้อาจจะต้องพักเอาไว้ก่อนตอนขับรถนะคะแล้วก็ข้อที่3อันนี้น่ารักมากค่ะวางรูปคนที่คุณรักไว้ในที่ที่มองเห็นนะคะมันจะกระตุ้นสมองส่วนหน้าซึ่งทำหน้าที่ในการคิดช่วยให้คุณรักษาความรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเอาไว้ได้นะคะ3ข้อก็จะช่วยลดปีศาจในตัวคุณลงได้นะคะวันนี้ก็นำมาเล่าให้ฟังหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะก็คือเรื่องของชีวิตในเมืองนะคะชีวิตในเมืองเนี่ยเร่งรีบกว่าจริงแล้วก็คนเดินเร็วกว่าจริงด้วยนะคะอาจจะเป็นเหตุผลเพราะว่าในเมืองเนี่ยมีค่าตอบแทนสูงพอสูงเนี่ยมันก็เป็นแรงจูงใจนะคะที่จะทำให้คนเราเนี่ยพยายามที่จะไปถึงให้เร็วรวมถึงต้องการแบบว่า ใช้ชีวิตให้มันแบบเขาเรียกว่าแบบมี energy อยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็คนในเมืองส่วนใหญ่เป็นคนวัยทำงานเป็นคนวัยรุ่นนะคะก็เลยยังเดินเร็วได้อยู่แล้วก็เมืองที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยิ่งร่ำรวยเท่าไหร่คนยิ่งเดินเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะถ้าเราอยากจะ slow life ก็อาจจะ slow life ได้ยากนิดนึงนะคะในบรรยากาศของสังคมเมืองแล้วก็เรื่องของการขับรถนะคะทำไมทุกคนถึงขับรถแย่กว่าฉันมาก <laughs> ก็มันคิดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราโดนภาวะปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Dunning-Kruger เข้าครอบงำนะคะก็เลยทำให้บดบังมุมมองทุกด้านในชีวิตนะคะเราอาจจะทำให้เราประเมินอะไรต่างๆนานาผิดเพี้ยนไปนะคะประเมินความสามารถของตัวเองสูงไปแล้วก็ประเมินความสามารถของผู้อื่นต่ำลงเวลาที่จะเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นก็อย่าลืมกลับมาคิดถึงปรากฏการณ์นี้ไว้นะคะจะได้ไม่ประเมินผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องขับรถหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วก็สุดท้ายการที่จะทำแบบเราจำเป็นต้องหัวร้อนเนาะมันมีทั้งปัจจัยทางจิตวิทยาและปัจจัยทางชีววิทยาเนี่ยผลักเสริมให้เราหัวร้อนในช่วงขับรถเปลี่ยนไปอีกคนนึงในช่วงขับรถได้มันถูกอธิบายได้มันก็จะต้องถูกแก้ได้นะคะเผื่อเวลาไว้ก็จะช่วยได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอารมณ์เสียเพราะรีบนะคะฟังเพลงสบายๆก็จะทำให้แบบควบคุมตัวเองได้ลดการหลั่งของอะดรีนาลีนได้แล้วก็สุดท้ายวางรูปที่คุณรักเอาไว้นะคะเราดูแล้วเราจะได้รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะมากขึ้นเพราะว่าเราก็รู้ว่าเรามีคนที่เรารักและเขาก็รู้ว่าเขาก็มีคนที่เขารักด้วยเหมือนกันนะคะก็จะได้เอื้ออารีต่อกันไม่ใช่แต่เฉพาะบนท้องถนนเท่านั้นนะคะก็ในทุกๆพื้นที่ด้วยยิ่งเราอาศัยอยู่ในสังคมเมืองนะคะเราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องราวที่เอามาเล่ากันนะคะก็จะเล่าต่อกันไปเรื่อยๆนะคะใน EP ต่างๆ EP ละ2เรื่องบ้าง EP ละ3เรื่องบ้างก็อยากจะให้ทุกท่านติดตามกันต่อไปนะคะเพราะว่าก็ยังมีเรื่องของช่วงเช้าที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องมากๆเลยทีเดียวแล้วก็อยากเล่าให้ฟังมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะเรื่องของการสลัดอารมณ์เสียเรื่องของการทำงานที่จะใช้พื้นที่แบบไหนทำงานอย่างไรให้มีประสิทธิภาพอีกไม่กี่เรื่องเองช่วงเช้าเนี่ยก็จะจบลงแล้วนะคะแล้วเราก็จะพาไปสู่กิจวัตรประจำวันในชีวิตช่วงบ่ายนะคะซึ่งต้องมาลองดูกันค่ะว่าวิทยาศาสตร์จะอธิบายไว้ว่าอย่างไรนะคะถ้าไม่อยากพลาด EP ต่อๆไปของ Read Around ก็สามารถกดติดตามมาไว้ได้นะคะถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ให้สักนิดนึงนะคะหรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะแนะนำติชมเพิ่มเติมหรือว่ามีเรื่องอะไรสนใจมีหนังสือเล่มไหนอยากจะแนะนำก็สามารถมาบอกเล่าให้รับทราบรับฟังกันได้แล้วก็เจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปสวัสดีค่ะ